สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ แอจะมารีวิวกระเป๋า Chanel ใบแรกค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าแอจะอยู่ที่มาเลเซียนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวกัวลาลัมเปอร์นะคะ กับเพื่อนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา แล้วก็มีโอกาสได้ไปนอนที่พาวิเลียน ก็เลยแบบเออเห็นแบรนด์เนมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็ปรากฏว่าที่ห้างพาวิเลียนนะคะ ก็คือ Chanel เนี่ยจะมีแค่รองเท้า ถ้าใครอยากได้กระเป๋าเนี่ยก็ต้องนั่ง Grab อะค่ะ ไปต้องนั่ง Grab ไปที่ เค แอล ซี ซี นะคะ ที่นั่นจะเป็นกระเป๋า ทีนี้ รอคิว สามชั่วโมง นานมาก จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อเนาะ แต่ว่าพอเออ มันนาน แล้วก็เลยแบบพอได้เข้าไปแล้วอะก็เลยจัดมา พอเข้าไปถึงพนักงานก็ถามว่าคุณอยากได้ใบไหนหรออะไรเงี้ยดูใบไหนไว้ แล้วก็เลยบอกว่าเอออยากได้ Classic Wallet on Chain เนาะ เออ ก็เป็นรุ่นเริ่มต้นแหละจริงๆ แล้วก็ปรากฏว่าไม่มี Classic Wallet on Chain สีดำ calfskin ที่ต้องการไม่มี เขามีแต่สีน้ำตาล น้ำตาลจะเป็นใบนี้ เดี๋ยวให้ดูรูป จะเป็นใบนี้ค่ะ เห็นไหม อ่า จะเป็นใบนี้ซึ่ง เนาะ มันก็ยังไม่ใช่อ่ะ มันก็ยังไม่โดน มันก็ไม่ได้แบบ อาจจะไม่เข้ากับเราก็ได้ แล้วมันก็เป็นหนังแกะด้วย มันเป็น lambskin ซึ่งแอไม่รู้ว่าแอเข้าใจถูกหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ประสบการณ์เคยมีกระเป๋าหนังแกะเนี่ย ก็คือเป็นรอยง่าย ปุ๊บ เขาก็เลยบอกพี่พนักงานว่า เออเนี่ย เออ อุตส่าห์มาถึงที่เนี่ย เพราะว่าฉันอยากได้ Chanel ใบแรกมากเลย อะไรเงี้ย เออ อยากได้ calfskin แล้วเขาก็เลยแบบว่า เออ งั้นรอแป๊บนึง เขาก็ไปหยิบน้องคนนี้มาให้ ยังเป็นกล่อง ก็จะเป็น calfskin เหมือนกัน แต่ไม่ได้เป็นรุ่นคลาสสิกนะคะ จะเป็นรุ่น จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น โอ๊ย พัน แป๊บนึงนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่น Boy ค่ะ Boy Wallet on Chain เป็น calfskin ตามโจทย์ที่เราได้ทำการบ้านไปแล้วบอกพี่เขาว่า เออ อยากได้หนังครับ อยากได้สีดำ แต่ไม่มีคลาสสิก เขาก็เลยหยิบ Boy มาให้ โอเค ก็ได้น้องคนนี้มาครอบครอง ก่อนอื่นนะคะ กระเป๋าใบนี้ แอ้ว่ามันก็คือไซส์ขนาดก็คือพอกันเท่ากันกับรุ่นคลาสสิกที่แอ้ตั้งใจไว้อะเนาะ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก อยากไปดูของจริง เออ แล้วพอได้เข้าไปคิวมันนาน พอได้คิวปุ๊บ เออ เอาก็ได้ค่ะ อะไรอย่างงี้ ก็ Calfskin จะเป็นหนังตุ่มๆ ดูแลง่าย ถ้าเป็น lambskin อ่ะมันจะเป็นหนังแบบเรียบๆ เป็นรอยง่ายนะคะ อันนี้จะเป็นอะไหล่เงินนะคะ ข้อเสียของ เริ่มด้วยข้อเสียก่อนละกัน ข้อเสียคือหนึ่งราคาสูง เออ แต่มันคือ Chanel นะ จ่ายไปเหอะ สอง สายยาวมาก สำหรับผู้หญิงสูงร้อยห้าสิบ พอสะพายแล้วก็คือแบบ เออ คือต่ำยาว มันจะต่ำมากเลยค่ะ มันจะแบบ เออ นี่ไง ตลกเนาะ ก็ไม่ได้ แต่ว่าเราก็มีวิธีแก้ปัญหา คือเราทวิตสายแล้วก็เก็บไว้ข้างใน แล้วสายมันจะสั้นพอดีกับตัวเราอะค่ะ ทีนี้ อีกหนึ่งข้อเสีย เวลาเราเก็บอะเราต้องเก็บแบบนี้นะ ไม่ใช่ข้อเสียนะ วิธีการเก็บแต่แค่บอกว่าเนี่ยมันเป็นรอยง่าย ตรงนี้พอปิดปุ๊บ ไม่ได้ลองเป็นรอยเลยเห็นไหมคะ เป็นรอยแบบยับเลยอะแอว่าแอก็ดูแลเป็นคนใช้ของดูแลนะคะ แต่ว่าวันนั้นพลาดไปนิดนึง เพิ่งสังเกตเห็นว่ามันเป็นรอยเห็นไหม กระเป๋าใบหนึ่งเนาะ หมื่นกว่าลิง ก็ต้องดูแลนิดนึง เนี่ยค่ะ คือข้อเสียคือหนึ่งสายยาว สองก็คือเป็นรอยตรงนี้ง่าย แค่นั้น แต่ถ้าข้อดีแอรับได้นะ ก็คือหนึ่งแอได้ Chanel ครอบครอง สองคือแอได้ใส่ของไม่เยอะ ก็ไม่ต้องหนักมาก เอาเท่าที่จำเป็นอย่างเงี้ยค่ะ นี่เปิดออกมาเป็น magnet รุ่นนี้นะคะ จะไม่มีการ์ดเหมือนที่เราเคยเห็นกันแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ จะมีช่องที่หนึ่ง ก็คือเราสามารถเสียบแบงค์พันเข้าไปได้ ช่องที่สองก็คือเป็นช่องซิป รูดง่าย แล้วก็ข้างในก็จะเป็นชิปนะคะ แล้วก็ช่องที่สามก็จะใส่มือถือใส่พาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ใส่การ์ด ใส่การ์ดได้ทั้งหมดหกใบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็รูดได้ สามารถใส่ใส่ของใส่ใส่ของได้แหละ แต่ว่าแต่ว่าอย่าใส่เลยเนาะ อืม ทีนี้เดี๋ยวแอจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ากระเป๋าใบนี้ใส่อะไรได้บ้าง คือวันนั้นที่ไปซื้อ ก็ไปจองโทรศัพท์ใหม่ไว้แล้ว ก็คืออันนี้จะเป็น สิบสาม Pro Max ก็คือหน้าจอมันจะประมาณ หกจุดเจ็ด นิ้ว ก็กังวล มีความกังวลจะใส่ได้ไหม พนักงานบอกว่าใส่ได้ เออ ก็ใส่ได้ ใส่ได้จริงๆค่ะ ใส่ได้ แต่มันก็ มันก็ได้แหละ แล้วก็ ใส่พาสปอร์ตนะคะ ก็คืออยู่ต่างประเทศก็ต้องพกพาสปอร์ต แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถใส่การ์ดได้หกใบ แล้วก็ ถ้า รีวิวการใส่ใส่ แบงค์เนาะถ้าเกิดว่าเป็นแบงค์พันประเทศไทยอะนะคะ จะไม่สามารถใส่ช่องซิปได้จะยาวเกินนะคะต้องเสียบไว้ตรงช่องนี้ช่องหน้าทีนี้ช่องหน้าอาจจะใส่บัตรจอดรถหรือว่าใส่ เศษกระดาษอะไรอย่างนี้ได้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าเป็นเหมือนแบงค์แบบใบเล็กๆแบงค์ใบเล็กๆ แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อย ใส่ได้อันนี้อาจจะใส่ขออนุญาตใส่เป็นแบงค์ลิงกิต นี่ใส่ได้ใส่ได้หลายใบเลยคือช่องช่องชิปช่องซิปเนี่ย ใส่ใส่ได้ แล้วก็รูดง่ายด้วยค่ะนี่ไง เห็นไหมใส่ได้หลายอย่างพอม โอเคเลยแหละ แต่ว่านี่แหละข้อเสียก็คือข้อดีคือเป็น magnet ปิดง่าย ปิดง่ายมากโอเคเลยแป๊ก แต่ยาวเนาะยาวยาวมาก ต่ำมาก แต่วิธีแก้ปัญหานะคะ สายยาว เราทำการเก็บสายไว้ด้านในค่ะ ก็คือ จริงๆแอก็ยังไม่ค่อยคล่องนะคะแอก็จะทวิตสายไว้ข้างใน อืม นี่ค่ะแอดทำการทวิตสายไว้ข้างใน สายก็จะสั้นมาระดับหนึ่งนะคะ ก็โอเคเลยจะพอดีสำหรับผู้หญิงสูงร้อยห้าสิบ คือโอเคโอเคเลยค่ะ นี่ไง เปิด อุ๊ยพอเปิดแล้วก็จะต้องระวังนิดนึง เวลาเปิดก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าสายมันทวิตอยู่ อย่างนี้ค่ะโอเค แล้วก็ คือเราจะอย่างนี้หรือเราจะแบบสะพายแบบนี้ก็ได้ บางคนเขาก็สะพายอย่างนี้ให้เป็นคาดอก อืม หรือว่า เดี๋ยวนะ พอเราทวิสายเนี่ยเราจะสะพายอย่างนี้ cross body หรือว่าเราจะเป็นสะพายอย่างนี้ก็ได้ หรือว่า เราจะทำเป็นสายคู่แบบสะพายข้าง สายคู่สะพายข้างจะเป็นแบบนี้ ซึ่งบอยเนี่ยแอว่าพอเรา เราทำเป็นแบบทวิตอะมันสวยนะทำแบบเป็นสายคู่อะ จริง พอเป็นบอยแล้วพอเป็นสายคู่แล้วสวย เห็นไหม คือใส่แล้วก็คือแบบมันก็มีความป่องนิดนึงอะนะ แต่โอเคอะมันก็ไม่ได้เยินอะ โอเคเลยค่ะ สวยงาม โอเคไหมคะ ได้เนาะ น่ารักเลย แต่เห็นของต่างประเทศที่เขาทำรีวิวกันอะ เขาแบบทำมาเป็นคาดอกคาดเอวอะไรได้เยอะแยะมากมาย หรือเราจะ ทำเป็นคลัชก็ได้ เนี่ยค่ะ ขอเอาของออกไป ถ้าเรา ไปงานเนาะ เราก็ทำเป็นคลัชก็ได้ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่พอเป็นคลัชก็ถือแบบนี้ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็คือสวยไปอีกแบบหนึ่ง เอาละค่ะ ก็ ข้อเสียมีสองอย่าง สายยาวกับนี่แหละค่ะ แอบพลาดไปแล้ว ตอนแรกแอบไม่ได้แบบ ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ ไม่ได้บัง กันเป็นรอย แต่ข้อดีสวย เนาะ เออ สวยแล้วก็ใช้ได้หลายครอสได้หลายแบบ เท่านี้เลย ราคาที่ได้มานะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน แปดร้อยหกสิบ ริงกิต ก็ประมาณแสนหนึ่ง แม่ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงกว่าที่ไทย แต่ว่าก็เออ เรา ทำงานที่นี่เนาะ เออ เราก็ซื้อได้แหละ นี่ โอเคนะคะ ถ้ายังไงแอ้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้สนใจ งั้น ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย